สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเบญญาภายืนยง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/1 ดิฉันรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง สุนทรภู่ ครูกวีศรีสยาม ถ้าจะกล่าวถึงกวีผู้มีความสามารถและเป็นที่รู้จักอย่างเลื่องลือในสมัยรัตนโกสินทร์ก็เห็นทีจะไม่พ้นพระสุนทรโวหาร หรือที่เรารู้จักกันในนามว่าสุนทรภู่ ผู้เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่นำเอาตัวอักษรมาจรรโลง ร้อยรสเรียง บันเทิง แห่งโลกวรรณกรรม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อันจะหาใครเปรียบเทียบได้ยาก ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ สุนทรภู่เป็นบุตรของคุณศรีสังหารและแม่ช้อย สุนทรภู่เกิดในรัชกาลที่หนึ่ง เป็นผู้ที่เป็นคนเจ้าบทเจ้ากร สันทัดทั้งกรสักวาและเพลงยาว โดยเมื่อรุ่นหนุ่มได้เกิดรักใคร่ชอบพอกันกับแม่จันข้าหลวงในวังหลัง เมื่อความทราบถึงกรมพระราชวังหลัง ทั้งคู่ก็ถูกนำไปจองจำที่คุกทันที แต่ไม่นานนักเนื่องด้วยเสด็จกรมพระราชวังหลัง เสด็จทิวงคต แต่ถึงอย่างนั้นชีวิตคู่หลังแต่งงานก็ไม่ราบรื่นนัก เนื่องด้วยสุนทรภู่เป็นคนเจ้าชู้ ถึงแม้จะมีบุตรร่วมกันหนึ่งคนคือหนูพัด แต่ไม่นานก็ต้องเลิกลากันไป จากประวัติบางส่วนจะเห็นได้ว่า สุนทรภู่มีความยากลำบากเพียงใด กว่าจะสร้างได้แต่ละบทประพันธ์อาทิ เช่น การที่สุนทรภู่เดินทางไปเมืองแกลง เพื่อไปตามหาพ่อที่พลัดพรากกันเกือบ 20 ปี และท่านก็ล้มเจ็บหนักเกือบถึงชีวิต ท่านก็ได้แต่งนิราศเมืองแกลงออกมา เมื่อเวลาผ่านไป สุนทรภู่มีอายุเพิ่มมากขึ้น แต่ท่านก็ยังรักบทกลอนและการเดินทางเป็นที่สุด สุนทรภู่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นพระสุนทรโวหารเมื่ออายุได้ 65 ปี และถึงแก่อนิจกรรม เมื่อปีพุทธศักราช 2398 รวมอายุได้ 69 ปี ทั้งชีวิตของท่านได้แต่งนิราศและบทกลอนไว้มากมาย โดยเฉพาะเรื่องพระอภัยมณี มีคุณค่าความงามทางด้านภาษาและวรรณศิลป์ และการใช้ถ้อยคำควรค่าแก่การศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ แม้ท่านสุนทรภู่จะจากโลกใบนี้แล้ว แต่ผลงานและคุณงามความดีจะคงอยู่ในสังคมนี้ตลอดไป แม้ท่านจะเป็นเพียงกวีสามัญชนธรรมดา แต่ท่านก็ได้พิสูจน์ว่าไม่ว่าจะเป็นสามัญชนธรรมดา หรือชนชั้นใด หรือฐานันดรใด ก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้ทุกคนได้ยึดเป็นแบบอย่างได้ทั้งสิ้น โดยองค์การสหประชาชาติ หรือที่เรียกกันว่ายูเนสโก ได้ประกาศกิตติคุณให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญ เมื่อปีพุทธศักราช 2529 ตัวดิฉันในฐานะคนไทยคนหนึ่ง รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เห็นว่าประเทศไทยของเราไม่สิ้นคนดี ไม่สิ้นคนเก่ง ที่มากไปด้วยความสามารถบทประพันธ์ของท่าน ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ในฐานะที่ดิฉันเป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนดรุณากาญจนบุรี ตัวดิฉันคิดว่าผลงานที่แฝงคุณงามความดีของสุนทรภู่และผู้ที่กระทำความดีในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีวันตายอย่างแท้จริง ดังบทกลอนในด้านการใช้ชีวิต จะขอให้คำมั่นสัญญา ในการทำความดีในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ สมกับบทร้อยกรองที่ว่า พฤกษบ กาสร อีกกุญชร อันปลดปลง โททน เสน่งคง สำคัญหมาย ในกายมี นรชาติ วางวาย มลายสิ้น ทั้งอินทรีย์ สถิตทั่ว แต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา